ยินดีต้อนรับสู่เกม Resident Evil ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันที่คัสซีนแรกของเกมกันต่อนะครับเป็นคาสินีนที่จะบอกเล่าเรื่องราวว่าทำาไมเดลอนต้องไปตะลุยในภาค4ครับภาค4ของเกม Resident Evil นะครับเราก็จะมาดูกันเลยครับ ในขัซินก็จะยาวประมาณหนึ่งนะครับตอนที่เรื่องราวในคัสิน้นนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของภาคที่สามนะครับว่าภาคสานั้นได้ได้มีการยิงชีพนาวุธใส่เมือง และคูณซิตี้ครับแล้วก็ปิดฉากอาสารของและคุซิตี้นะครับเราจะได้ด e จ i ตอเอวิลเนี่ยก็จะเป็นภาคอีกภาคหนึ่งอนะที่เกิดหลังจากการระเบิดของแลคุณซิตี้หกปีต่อมาครับนะครับนี่ลพระเอกเราจะได้ออกรงกันแล้วครับ receive training special secret organization working under the direct control เลออนก็เลออนก็ได้มาครับมาเดินเปิดชาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาเดินครับอ่าขึ้นรถนะครับกับตำรวจท้องที่ครับว่าเขาเป็นมันเข้ามาทำภารกิจแล้าความในเรื่องของเกมนี้นะครับซึ่งหลฟยนที่ผมมาตาม มาทำสตรีมเกมมาทำ Resident Evil 4เนี่เพราะว่าเพราะว่าเกม Resident Evil 4จะถูกรีเมคนะครับผมก็จะมาเล่นภาค Original ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนทั่วเต็มจะมานะาก่อนภาครีเมคจะมานะครับซึ่งภาครีเมคเนี่ยเขาได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องใหม่นะ <S <S ได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฉากนี่ก็มาถึงแล้วครับเนี่ฉากในตำนานที่ใครเล่นเกมนี้ก็ต้องพูดถึงฉากนี้ครับฉากตำรวจไปตำรวจไปจอดรถตรงนี้นะครับซึ่งตงัวนี้เลออนก็จะสังเกตเห็นอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้นะแล้วก็นี่การเชิญชักชวนจากคนขับรถนะซึ่งเป็นตำรวจท้องที่นะ s i o งเมดคนนี้ก็รู้สึกว่ามีอะไรอยู่ทงนี้แปลกๆนะเหมือนไม่เหมือนไม่ได้มีเขาอยู่คนเดียวครับซึ่งทางที่เขาจะไปนะเขาไม่รู้เลยว่าเป็นหมู่บ้านที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของภาคนี้นะครับเป็นภาคที่ต้องบอกกันแล้วเป็นภาคที่สนุกมากครับ ในเรื่องเกมพัซเซิลครับมีมีพัซเซิลม,มีปริศนามากมายในในภาคสี่นะครับซึ่งผมก็จะทําวิธีการแก้พัซเซิลต่างๆในเกมลัตนเ e บิลแยกออกมาอีกทีหนึงน่งทพืให้ทุกคนที่ดูผมเราอยากจะเล่นตามให้ทุกคนได้แก้ไขพัซเซิลง่ายๆนะครับซึ่งพัซเซิลก็มีประมาณหนึ่งครับเป็นความยากความง่ายก็ต่างกันแต่ว่ามาเริ่มกันทีคัสซิน ตรงนี้นะครับตรงที่เลออนจะได้ดองรถข้ามสะพานเจ้าปัญหาใน,นมาแล้วครับเลออนก็ได้คุยเรื่องราวต่างนนๆนานากับตำรวจท้องที่ตรงนี้นะครับแล้วก ลองจะรดสงสัยตลรดทั้งที่นี่สงสัยมาทำไมแล้วอ่อนถึงมาอยู่ตรงตรงนี้ครับซึ่งเดือนก็ได้รับการสื่อสารมาจากฮันนแกนนะครับแล้วก็ข้ามไปแล้วมาเจอกันตอนนี้เลยนะครับตอนนี้ครับด่านแรกแล้วเราก็ได้เ่ิงมาแล้วก็มีคัดซีนก่อนที่จะเดินเข้าบ้านนะครับมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้ มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับมีซากรถเก่าๆอยู่แถวนี้นะซากรถปลักพังซากเก่าๆนะครับ นี่เขาสีนครับเขาสียมานี่คือฉากในตำนานครับถ้าใครได้ยินได้ยินชื่อเสียงของเกม Resident Evil เนี่ยก็จะเจอฉากนี้ครับฉากถามทางตอนนี้ก็ เดลอนก็ได้ถามเรื่องลูกสาวประธานาธิบดีนะครับเรื่องเอสลี่เองว่าเอสลี่อยู่ที่ไหนครับคุณจ,จักหรือเปล่าคนนี้ก็จับมาได้จับขวานมาฟันเข้าที่หน้าตลบได้ครับสับขวาเข้ามายังไม่ได้จับปืนมาอยาขยับครับครออนบอกกาวเดวอนได้บอกไว้ว่าอยาขยับอ่าครับฉาบมายิงเข้าที่หวครับจากมาเอาหนึหน่ง ยิงสองนัดดูเรื่องรับเกมนี้ผมก็ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผานผมเล่นเกมนี้มาประมาณสองรอบนะครับที่เล่นจบไปแล้วนะแล้วก็การยิงก็อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมล้างการเล่นมานานนะครับ,บ ตอนนี้เลออนก็ได้ปรึกษาแผนกับฮันนี่แกนฮันนีแกนได้รับคำแนะนำมาแล้วก็ตอนตัวนี้ไม่ใช่ซอมบีนะครับซึ่งเลออนก็ได้สงสัยแล้วครับว่าเขาได้ <c oughs> เจอเกับอะไรกันแน่นเพราะว่าคนในคนในหมนู่บ้านนี้ไม่ใช่ซอมบีแต่เป็นอะไรครับ เก็บกระสุนปืนมาแล้วโด,ดลงมาจากหน้าต่างหน้าต่างนี้โดดลงมาได้นะครับมีตัวยิงไปด้วยโอ,โอ้โหดวขวานสับนานผมก็หลบไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับเพราะว่า,างการเล่นมานานหลาคนเข้าใจกันด้วยครับแต่ว่าผมจะตัดเออ่สิ่งที่ทาให้เกมนี้ช้านะครับผมจะเล่นให้ไวที่สุด แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับผมผมจะค่อยๆให้ทุกคนได้เจอนะครับว่าเหมือนกับคุณเล่นไปกับผมนั่นแหละครับว่าผมก็จำทางได้นิดเดียนิหน่อยับแต่ก็ลงลเลือมๆไปบ้านครับทางในเกม Desert l แต่ว่าแล้วก็ต้อง เล่นนะครับไปพร้อมกันครับผมก็คำคำทางไปครับขอจําแผนที่ไม่ค่อยได้ครับเล่นผ่านมาสองรอบแต่ว,ว่าลืมไปหมดแล้วครับมาเริ่มทํากันใหม่นะครับมาเดินกันแล้วครับ ตอนนี้้มีมาติดกับดักก็ต้องต้องช่วยก่อนนะครับช่วยยิงหมาก่อนครับตอนนี้ให้หมาฟลดไฟก่อนเราต้องเดินตามแมพนะตามแมพที่จะต้องระวังระเบิดด้วยครับแถวนี้ระเบิดมันชุนะครับต้องวางออกมา ไปเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยครับซอมบี้อันนี้ก็ว่าไม่ใช่ซอมบี้พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ซอมบี้ครับซึ่งผมก็จะไม่บอกนะครับว่าพวกชาวบ้านนี่ติดอะไรมาครับจนจนกว่าจะด่ามันจะเฉลยเองนะครับเพราะว่าผมก็จะไม่สปอยมากเพราะว่าทุกคนเขาคงจะรู้อยู่แล้วครับว่าภาคนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับถ้าใครไม่รู้ก็ติดตามดูผมเล่นไปจนกว่าเกมมันจะเฉลยนะครับ ถ้าว่าเกมนี้มันเกมที่เก่าแล้วก็สนุกมากมากครับองบอกเลยเ,เกมที่เล่นเมื่อไหร่ก็สนุกนะครับราาามาก็ยิงกันไปครับยิงอุ้ยขวานผมหลบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จัวหวะนนี้แล้วก็ใครเจอซอมบี้ต้องต้องเน้นหลบนะครับอย่าไปรับดาเมจนะครับเพราะวันเปืองยานะครับมันเปืองสมนุนไพร เราต้องหลบดําอี่แต่ว่าอันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับเบื่อเข้ามาเห็นพวกชาวบ้านนั่งอยู่ข้างบนก็ผันผ่านไปครับว่าเกมมันให้เรายิงไม่ได้ครับเราก็จะเดินดุ่มๆดุ่มๆมาตรงนี้อุย้ยดูนสับเข้าไปยิงกระสุนสองนัดสับเข้าไปเพื่อนกระสุนเอามมดสับไปครับ ออกมาได้กระสุนปืนพกนะครับผมแนะนําว่ากาเล่นเกมนี้ผมให้เขาแนะนําให้อัพกระสุนเออให้อัพปืนพกให้แรงที่สุดแรงแล้วก็เพียงกระสุนไวนะครับเพราะว่ากระสุนมันได้เยอะๆครับปืนนี่แล้วก็ต่อพอเราได้ปืนกลเราก็ต้องอัพอัพปืนกลของเราด้วยนะครับว่าปืนกลเนี่ยมันได้กระสุนแม็กนึ่งค่อนข้างเยอะแล้วก็ฮันนีแกนก็ ส่งสัญญาณส่งเสียงนะอ้เช่นเคยครับขอขอาน็ตมาแนะนำวิธีการเล่นแต่ว่าผมเล่นเป็นครับเกมนี้ให้ขอให้กดมองก่อนครับตรงนี้เราสูงเข้าไปครับตรงนี้มันระบบเกมค่อยๆสูมได้เสูงเข้าไปก็จะเจอครับเนี้ยครับ ตำรวจท้องที่ที่มาส่งเราครับโดนแย่งซะแล้วครับแล้วก็มีพวกชาวสวนวมีพวกชาวไร่กำลังทำฟาร์มอยู่นะครับมันก็ต้องไปบุกแล้วก็ยิงให้ยับครับเพราะว่าชาวบ้านพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาครับเพราะว่าเขาจ้องจะทำร้ายเราคนระับ คอยฉาราเองแล้วก็ค่อยเก็บไปข้าจังหวะน,นี้ไะเข้าไปที่หลังโอ้โหเตะทีเดียวลอยเลยยิงไหลสองข้างยิงไหลสองข้างหลบเข้ามาได้หรือเปล่าครับ เปลี่ยนนก่อนเปลี่ยนไปกระสมปืนเป็นลูกซองหน่อยครับว่ามันมาเยอะครับพวกคนพวกนี้มันมาเยอะยิงพอไปสองนัดนี้กระจุยกระจายกันแล้วครับแบบนี้เดินดุมๆเข้ามาซักไปดอกนึงนะครับไม่ต้องไม่ต้องเปลืองกระสุนไม่ต้องหมุนกระสุนเขาว่ายิงเลยครับเพราะว่า ผมเคยเอาปืนฟกและยิงพวกนี้แล้วนะครับเกือบน็อกครับเอาของใหญ่ยัดเอาของใหญ่ยัดเลยครับเพื่อเพิ่มเพิ่มการเล่นที่มันง่ายขึ้นนะครับให้มันง่ายขึ้นยิงยิงไปสองดอกยิงอย่างยังยิงอีกทีหนึ่งเก็บสนไพ่ก่อนครับออกกระสนุนซองกระสุนปืนฟก ช่วงแดนนั่นแรกเราจะได้กระสุนปืนพกเยอะๆนะครับเป็นกระสุนที่เวลาเราเอาเปืนลอาอะไรเนี่ยมันคุ้มมากๆครับขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่ามันมีกล่องเราต้องขึ้นไปออกกล่องดูว่ามีอะไรนะครับแล้วก็ขึ้นไปยิงคนข้าล่างด้วย ซึ่งแดดแรกเนี่ยวิธีผ่านก็คือต้องถ่วงถ่วงเวลาเท่านั้นครับถ่วงเวลาให้ระครังมันตีครับวิธีเล่นนะครับเราไม่จําเป็นต้องไปยิงซอมบี้ทั้งหมดก็ได้แหละแค่ยืนรอเวลานะครับให้ระบบเกมวูามันดนนยนไฟขึ้นมาครับเราต้องรอเวลาให้เวลามันหมดเองครับเพราะว่าลงไฟเนี่ยมันจะมีตัวเลื่อยมาด้วยนะเราก็ยืนยิงแล้วก็ เวลาอูโโอ้โโอโโดูมันสับทียิงเข้าไปอีกดอกหนึ่งเรียบร้อยส่องระยระเผาขนไม่น่ารอดครับยิงขนาดนี้เวลายังไงสับเข้าไปที่ค้างโอ้โหโดนเบลอนกระโดดเตะผมชอบเกมนี้ก็เพราะตรงนี้แหละครับผมว่ามันไม่เหมือนเกมซอมบี้ทั่วไปมันสามารถมันสามารถเตะซอมบี้ได้นะครับเป็นเกมที่เบอกเลย่าสนุกมากมา มันจะเป็นต้องวิ่งหนีตลอดเวลาครับเพราะว่าเราสามารถใส่เดียวกับซอมบี้ได้ครับหรือชาวบ้านชาวฟาร์มมาเช็คทางออกันก่อนครับเช็คแล้วก็เดินดุมๆไปเลยครับตอนนี้ไก่อ่าครบเวลากํำหนดละดูทางเช็คเป็นที่แล้วต้องไปหาจุดแดงๆครับตรงนั้นนะเก็บออก สิ่งของอสมรารัะก,ก,ก่อนนสับเข้ามาได้คุณลูกซองมีคนอยู่ข้างหน้าครับเราต้องเดินไปจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุดพันดนกันโก้โอ้โหเจอชาวเจอชาวสวนชาวฟาร์มเจอชาวไร่ไม้มา,มายิงเจอต,ตัวนี้ไม่ต้องกลัวแรเอาลูกซองยัดหน้าเลยครับอย่าวิ่งหนีนะครับมันต้องให้มันลมอย่างนี้นะ มันสับที่ค้างมันโอ้โหก็มาจับหลังอย่างนี้ไม่ได้ไม่โอเคหยิบเตือสนสดมภารก่อนแล้วก็หยิบกระสุนปืนมายิงไปเดินไปใกล้ก็ยิงตัวเลื่อยนี่นะครับห้ามหนีนะครับถ้าเราถอยหลังถ้าหนีเนี่ยมันมันยิงตามเราง่ายเอาละครับผ่านด่านเรี้วยแล้วครับเพราะว่าเราอยู่ถึงเวลาครบแล้วนะแล้วก็ได้าก,การตัวเลื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อีพีนี้ก็ขอจดเพยงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะครับขอบคุณครับผม